สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรรณภาภรณ์ นามเชื้อ รหัส 6312416081 สาขาภาษาจีนกลุ่มที่ 1 ค่ะ ที่หนูส่งช้าเพราะว่าหนูเคยชี้แจงอาจารย์แล้วว่าหนูโทรศัพท์หนูมีปัญหา แล้วหนูเพิ่งได้เข้ามาในมอหนูเลยขอยืมโทรศัพท์เพื่อนนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ Mind Map บทที่ 1 แล้วก็บทที่ 2 แล้วก็ วิธีคิดที่อาจารย์ให้คิดโจทย์เอง 2 ข้อค่ะ มีดังนี้นะคะ บทที่ 1 การบริหารจัดการและในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ จะแบ่งหัวข้อได้ 4 หัวข้อค่ะ คือต้นกำเนิดของเงินตรานะคะ สมัยก่อนเนี่ยผู้คนจะมีการแลกเปลี่ยนกันเนี่ย คือจะแลกส่วน ไม่ใช่ จะแลกปัจจัยผลผลิตส่วนเกินแลกเปลี่ยนกันอยู่ซึ่งกันและกัน โดยจะมีหน่วยย่อยๆก็คือโลหะนะคะ โลหะในสมัยประวัติศาสตร์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ 5,000 ปีที่แล้ว จะค้นพบโลหะทองแดง เช่น ทองแดง เงิน และก็ทองคำนะคะ เป็นจำนวนมาก แล้วก็จะกลายเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนวัตถุ ในการทำประโยชน์ต่างๆ เช่นอาวุธหรือเครื่องมือนะคะ เหรียญกษาปณ์ ก็คือการกำหนดความหนักของโลหะมาแลกเปลี่ยน ทำให้เกิดมาตราน้ำหนักหรือที่เรียกว่าซื้อขายจ่ายถอนนะคะ นิยมใช้โลหะในการสื่อสาร ใช้โลหะในการเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ บัตรธนาคารนะคะ เกิดจากพ่อค้าแก้ปัญหานำฝากเหรียญกษาปณ์ ปลอดภัยของนายช่างทองนะคะ โดยที่จะมีการโอนย้ายผู้ขายอย่างรวดเร็วที่เราเรียกว่าบัตรธนาคาร เรียกตามกฎหมายว่าธนบัตร เงินสำรองไว้คืนข้อความ โดยมีข้อความว่าสัญญาจ่ายเงินเหรียญในเต็มตามจำนวน แต่ถ้ายกเลิกในการทำธนบัตรแลกเปลี่ยนกับเหรียญกษาปณ์ข้อความก็จะพิมพ์ว่าธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ตามกฎหมาย หัวข้อที่ 2 พัฒนาการของเงินตรา เงินตราไทยก่อนรัชกาลที่ 4 สมัยรัตนโกสินทร์ก็จะมีเงินพดด้วงก็จะเป็นรูปลักษณะคดกลมคล้ายตัวด้วง หรือเช่นแบบบาทตำลึง หรือแบบกึ่งเฟื่องสลึงนะคะ เบี้ยเป็นเงินที่แลกเปลี่ยนอัตราประมาณ 100 เบี้ยต่อ 1 อัต ถึง 800 ถึง 1,200 ต่อ 1 เฟื้อง โดยที่เบี้ยจะเป็นพวกเบี้ยทะเล แต่ว่ามันมีการเรียกเบี้ย เป็น 2 เงินตราคือ 2 ชนิด คือเบี้ยจันกับเบี้ยนาง เงินตราไทยในปัจจุบันพ.ศ.
2547 ก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์ธนบัตรใช้แทนกันได้ หรือที่เรียกว่าบัตรแทนเงินสดและเช็ค โดยเหรียญกษาปณ์เป็นหน่วยย่อยในการหมุนเวียนชีวิตประจำวันในการแลกเปลี่ยน หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน เช่น 1 สลึง 1 สตางค์ 1 บาท เป็นต้น ธนบัตรเป็นเงินตราที่มีมูลค่าเป็นกระดาษ ก็คือเราจะทำจากเช่นพอลิเมอร์ โดยจะมีราคาเป็นตามสีของนั้น อย่างเช่นแบงค์20ก็จะเป็นสีเขียว แบงค์50ก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็เงินตราในรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 เงินเหรียญในรัชกาลที่ 4 เนี่ยได้มีการผลิตโดยใช้เครื่องจักร โดยได้นำมาจากประเทศอังกฤษนะคะ ธนบัตรรัชกาลที่ 4 ปัจจุบันเนี่ยเราใช้เพื่อชำระหนี้มูลค่าศูนย์หรือเรียกว่าหมาย โดยพระองค์เนี่ยคิดที่จะมีการทำน้ำหนักหรือทศนิยม 1 บาท มี 100 สตางค์ ได้สั่งเป็นทำมาจากนิกเกิล หรือที่เรียกว่าสยามอาณาจักรนะคะ เราจะเอาเข้ามาใช้ในปี พ.ศ. 2411 แต่ว่าใช้ได้จริงคือเป็นเงินหลวงที่ปี 2436 เราใช้สำเร็จจริงๆ คือปี 2445 นะคะ แล้วก็เช็คจะเป็นส่วนที่ใช้ชำระหนี้ทำเพื่อไปชำระพวกธนาคารพาณิชย์ แล้วก็จะมีผู้จ่ายที่เรียกว่าลูกค้าต้องเช็คบิลทุกครั้ง ก็คือเราต้องเขียนเช็คทุกครั้งนะคะ หัวข้อที่ 3 เงินสกุลเงินหรือเงินตรา ก็คือเป็นหน่วยที่ใช้แลกเปลี่ยนในรูปแบบเงินตรา ในแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไป เช่นหลายๆประเทศก็จะใช้เป็นดอลลาร์ หรือว่าถ้าเป็นของไทยก็จะเป็นบาท แต่ว่าที่เป็นหน่วยย่อยที่ไม่ได้ใช้กันแล้วก็คือสกุลเยนนะคะ หัวข้อที่ 4 ภาวะเงินเฟ้อและภาวะเงินฝืด ภาวะเงินเฟ้อเป็นราคาสินค้าบริการในตลาดสูง เงินจะลดปริมาณในมือของประชาชนก็จะมากเกินไป สาเหตุที่เกิดก็คืออุปสงค์เพิ่มขึ้นความต้องการ เพิ่มขึ้นมากกว่าความต้องการซื้อ ทำให้ไม่เพียงพอ ผลิตก็คือราคาสูง ทุกอย่างก็จะสูงขึ้นตามไปหมด ผลกระทบนะคะ ก็จะมีทั้งผลดี จะเป็นผลดีต่อพ่อค้านักธุรกิจ ได้บริการราคาสูงในกลุ่มที่ต้องการ ก็จะเช่นพวกแพทย์ช่างตัดผม แต่ว่าถ้าเป็นผลเสียก็จะเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำ อย่างเช่นพวกที่มีรายได้ประจำจะมีผลเสียต่อเขา แต่ว่าแนวทางการแก้ปัญหาก็คือนโยบายของทางรัฐเนี่ยก็จะเอาเงินเนี่ยไปเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ เพื่อลดปริมาณซื้อขายนโยบายการคลัง แล้วก็สาเหตุความที่แล้วก็ ภาวะเงินฝืด จะเป็นราคาสินค้าที่ลดลง ค่าเงินเพิ่มขึ้น เงินอยู่ในประชากรน้อยลงนะคะ สาเหตุเกิดจากความต้องการของรัฐที่เก็บภาษีมากเกินไป ประชากรไม่มีเงินหรือเงินมากเกินไป ผลกระทบก็จะเป็นผลดีต่อผู้ที่มีรายได้ประจำ ผลเสียก็จะเป็นผู้ที่แบบ ทำงานเกี่ยวกับ เป็นผลเสียเกี่ยวกับผู้ที่เป็นพวกพ่อค้าหรือนักธุรกิจนะคะ แนวทางการแก้ไขก็คือนโยบายการเงินจะตรงข้ามกับภาวะเงินเฟ้อเมื่อกี้เลย แล้วก็สรุปของบทที่2 บทที่2จะเป็นเงินฝากและดอกเบี้ยเงินฝากเงินกู้และดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ เราจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆดังนี้ก็คือความหมายของดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเนี่ยได้เป็นเงินที่เพิ่มจากการลงทุนในการคำนวณ เป็นร้อยละต่อปีต่อเดือนต่อวัน แบ่งเป็นเงินฝาก เป็นดอกเบี้ยเงินฝากแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ ความหมายทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเงินก็จะเพิ่มขึ้นตามลักษณะของค่าตอบแทนของผู้กู้ เราจะจ่ายในส่วนนั้น นั่นก็คือเรียกว่าดอกเบี้ยนะคะ สรุปได้ว่าเงินหรือสิ่งของที่มีค่าผู้จ่ายกันเนี่ยจะมีการรับฝากหรือกู้ยืมจำนวนเป็น มูลค่าโดยตัวเงินหรือสิ่งของต้องชำระที่ตามกำหนด เงินฝากและดอกเบี้ย เงินฝากและดอกเบี้ยเงินฝากก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเป็นดอกเบี้ยเงินฝากที่มีผลตอบแทนต่อผู้ฝากเงินได้รับนำเงินมาฝากกับสถาบันการเงินส่วนใหญ่เป็นร้อยละต่อปีขึ้นอยู่กับระยะการฝาก การคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะแบ่งเป็น3ประเภทก็คือ1ดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์2ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ3ดอกเบี้ยเงินฝากแบบขั้นบันไดดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ ก็จะเป็นผู้ที่มีรายได้ความประสงค์ออมทรัพย์แต่ละออมทรัพย์ แบบฝากเผื่อเรียก ธนาคารคิดดอกเบี้ยทุกวันและจะจ่ายปีละ2ครั้งก็คือเดือนมิถุนายนกับเดือนธันวา ตามประกาศก็จะมีตามฉบับของต่างๆก็คือว่าหากได้รับดอกเบี้ยบัญชีออมทรัพย์รวมทุกบัญชีเนี่ยจากธนาคารเดียวกันไม่เกิน 20,000 บาทหากมีการฝากออมทรัพย์ธนาคารที่ดอกเบี้ยรวมกัน ทุกที่เกินห้ามเกิน 20,000 บาทเหมือนกันนะคะ วิธีการคำนวณดอกเบี้ยนะคะก็จะเป็นสูตรเงินต้นคงเหลือคูณอัตราดอกเบี้ยคูณจำนวนวันของ เดือนนั้นหารด้วย365วันจำนวนภายใน1ปี ก็คือว่า แต่ว่าถ้า1ปีมีการคำนวณดอกเบี้ย2ครั้งก็คือระยะที่1 6เดือนก็คือเดือน มกราคมถึงมิถุนา ยนเนี่ยจะคิดเป็น 180 หรือ 181 วัน ระยะที่ 2 ก็คือ 6 เดือน ก็คือกรกฎาถึงธันวาคม คิดเป็น 184 วัน แต่ถ้าหากฝากไม่ครบปีดอกเบี้ย ก็จะมีสูตรเป็นดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากบวกดอกเบี้ยสะสม ถ้ามีคูณกับอัตราดอกเบี้ย คูณกับจำนวนวันจากกลางปีหรือสิ้นปี แล้วก็หารด้วย 365 วันนะคะ ก็จะได้เป็นสูตรของเขา แล้วก็ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ ดอกเบี้ยที่ผู้ฝากจะได้รับต่อเมื่อทำการฝากประจำ เช่น ระยะฝาก 3 เดือนเป็นต้นไป ดอกเบี้ยเงินฝากก็คือจะต้องฝากตามระยะกำหนด แล้วเราก็จะได้ในตามระยะกำหนดนะคะ อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝากออมทรัพย์ แต่ห้ามถอนเด็ดขาดตามสัญญา ก็จะมีสัญญาก็คือ 1 เสียภาษีที่จ่าย 15% ของดอกเบี้ยที่ได้รับ 2 นับวันกำหนดเป็นวันเดียวแต่เดือนถัดไป 3 ถือว่าการทำต่อรองของวันแรกวันหยุดวันครบรอบคืนเงินเงินฝากนะคะ ดอกเบี้ยเงินฝากแบบขั้นบันไดก็คือดอกเบี้ยที่ทำการฝากข้อตกลงและเงื่อนไขของธนาคารเป็นผู้กำหนด ก็คืออัตราดอกก็คือดอกเบี้ยเปลี่ยนแปลงเป็นตามช่วงเวลามักเกิดการฝากตามขั้นตอนเป็นขั้นต่ำ ดอกเบี้ยไม่ทบต้น และจะโอนดอกเบี้ยเข้าบัญชีเข้าในฝากออมทรัพย์ ผู้ฝากควรสอบถามเกี่ยวกับการฝากของแต่ละธนาคารนั้นก่อนที่จะฝากในแบบขั้นบันไดนะคะ ความหมายของดอกเบี้ยเงินกู้ก็คือผลตอบแทนผู้ให้เรียกเก็บจากผู้ที่ขอกู้ ก็จะมี 2 แบบคือเงินดอกเบี้ยกู้แบบคงที่กับดอกเบี้ยที่กู้แบบลอยตัว การที่กู้แบบคงที่ก็คืออัตราดอกเบี้ยกำหนดไว้ตลอดสัญญา มี 2 แบบนะคะ ก็คือแบบที่ตลอดสัญญา แบบลดต้น แล้วก็ 2 แบบลดต้น ดอกเบี้ยลดต้นลดดอก ดอกเบี้ยเงินกู้แบบลอยตัวก็คืออัตราดอกเบี้ยเงินกู้เปลี่ยนตามต้นทุนของสถาบันเงินนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 1 MLR ก็คืออัตราดอกเบี้ยธนาคารพาณิชย์ที่เรียกเก็บในรายใหญ่ 2 MOR ก็คืออัตราดอกเบี้ยเรียกเก็บบัญชีหรือแบบชั้นดีประเภทวงเงินเบิกนะคะ แล้วก็ 3 MRR ก็คืออัตราดอกเบี้ยที่เรียกเก็บย่อยของชั้นดี เช่นพวกสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะคะ อันนี้คือบทที่ 2 ที่สรุปไปนะคะ แล้วก็ 2 ข้อที่อาจารย์ให้คิดเองก็คือว่าข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 ก็คือว่าโจทย์ของหนูก็คือหนูตั้งกำหนดเป็นผักกาดทำการฝากเงินแบบประจำ 6 เดือน ฝากเป็นงวด งวดละ 10,000 บาท งวดละ 15,000 ไว้กับธนาคารพาณิชย์นะคะ ซึ่งกำหนดการฝาก 6 เดือนเนี่ยไว้ที่ร้อยละ 1.5 1.50 บาทต่อปี โดยผักกาดเริ่มฝากวันที่ 30 กรกฎาคม 2558 โดยที่จะสามารถถอนเงินคืนได้วันที่ 1 สิงหาคม 2559 แล้วก็คือเขาก็เลยแล้วก็ตั้งโจทย์ต่อว่าผักกาดจะมีเงินฝากในบัญชีเท่าไหร่ และได้ดอกเบี้ยเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ หนูใช้วิธีการคิดแบบแบ่งเป็น 2 ระยะก็คือระยะที่ 1 วันที่ 31 กรกฎาคม 2558 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2559 เป็นระยะ 184 วัน และระยะที่ 2 ก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2559 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2559 ก็คือจะรวมระยะเป็น 184 วัน หนูก็จะคิดโดยการที่แบ่งเป็น 2 ระยะ แล้วก็จะใช้สูตรดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ยหลังหักภาษี แล้วก็คูณด้วยจำนวนวัน แล้วก็หาร 365 วัน ก็จะได้ตามที่เรากำหนดไว้นะคะ ก็คือหนูคิดคร่าวๆก็จะเป็นคิดตามระบบก็คือตามสูตร แล้วพอได้ตามนั้น แต่ว่าช่วงระหว่างที่คิดตรงร้อยละก็คือเราต้องเอาจำนวนที่เราคูณร้อยละเนี่ยคูณกันและหาร100ให้มันเป็นทศนิยมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะถึงได้มาเป็นจำนวนนี้ เสร็จแล้วระยะที่2ก็คิดเหมือนกัน แต่ว่าเราจะคิดเป็นสูตรโดยการที่ใช้ดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากเพิ่ม บวกเงินฝากเดิม บวกดอกเบี้ยสะสม คูณอัตราดอกเบี้ย คูณวันก็คือวันที่กำหนดนะคะ แล้วก็หารด้วย 365 วัน ก็คิดตามระบบเหมือนเดิม ก็จะได้คำตอบประมาณนี้ค่ะ พอได้คำตอบแบบนี้เสร็จแล้ว หนูก็นำเอาเงินทั้งหมดมารวมกันก็คือเงินของระยะแรกระยะที่2มารวมกัน แล้วก็เขียนสรุปอย่างเข้าใจค่ะ แบบนี้ค่ะ ส่วนข้อ2นะคะ ข้อ2หนูจะคิดเป็น ข้อที่2หนูคิดแบบนี้ค่ะ ข้อที่2หนูก็จะกำหนดโจทย์เป็นแบบว่าแก้วตาซื้อรถยนต์ยี่ห้อ PTL ในระยะ 850,000 บาท โดยทำสัญญาผ่อนจ่ายกับธนาคาร 48 งวด โดยที่มีร้อยละ 2.75 ผ่อนไม่เกิน 60 งวด แล้วก็ไว้ที่ร้อยละ 3.15 แล้วก็ทำให้แก้วตาเนี่ยทำการผ่อนต่องวด และไม่เกิน 60 งวดเนี่ยจะต้องผ่อนเท่าไหร่ โดย 2 แบบจะมีเป็นดอกเบี้ยแตกต่างกันเท่าไหร่ด้วย วิธีคิดหนูก็คิดแบบกรณีที่ 1 และกรณีที่ 2 นะคะ ก็คือกรณีที่ 1 เนี่ยหนูคิดว่าแก้วตานำเงินไปผ่อน 48 งวด โดยให้ดอกเบี้ยที่โดยมีอัตราดอกเบี้ยที่ร้อยละ 2.75 ก็คือหนูก็จะกำหนดโดยใช้สูตรที่ดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมดเท่ากับเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยต่อปีคูณระยะเวลา ก็จะได้ตามที่กำหนดไว้ก็คือหนูกำหนดไว้ว่าเงินต้นก็คือ 450,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคือ 2.70 2.75 และก็ระยะเวลา 4 ปีนะคะ พอหนูคิดได้หนูก็จะมาคิดต่ออีกว่า เอาสูตรของจำนวนเงินที่ต้องชำระในแต่ละงวดเนี่ย เท่ากับเงินต้นบวกกับดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมด แล้วก็หารด้วยจำนวนงวดนะคะ ก็คือเราคิดระบบแรกก่อนแล้วเราก็มาคิดแบบ step ที่ 2 ก็จะได้คำตอบนะคะ ส่วนกรณีที่ 2 หนูก็จะทำการผ่อนไม่เกิน 60 งวด ก็คือจะมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 3.14 เอ้ย 3.15 นะคะ ก็จะกำหนดตามระยะระยะเหมือนเกือบข้อแรกเลย แต่ว่าใช้สูตรเหมือนเดิมด้วย แล้วก็เอามาคิดรวมกันค่ะ ก็คือว่าหนูคิดแบบ กรณีที่ 1 แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากอัตราดอกเบี้ยเป็น 3.15 แล้วก็ระยะเวลาเปลี่ยนเป็น 5 ปีนะคะ เราใช้สูตรเดิมเลย คิดตามระบบ เสร็จแล้วเราก็ได้คำตอบมา แล้วเราก็จะสรุปได้ว่าทั้ง 2 แบบของแก้วตาจะมียอดแตกต่างกัน ก็คือเราก็จะเอาจำนวนที่ได้ทั้งกรณีที่ 2 และกรณีที่ 1 มาลบกันก็จะได้คำตอบแบบนี้ค่ะ ขอจบการเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ